สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องณิชากกอกค่ะ น้องณิชากินอะไรคะ
ผัก
กินผัก กินแล้วทำยังไง
ผักอะไร
แข็งแรง กินผักอะไรบ้าง โอ้มีแครอท มีข้าวโพด แล้วก็กระหล่ำม่วง
ถั่วเขียว
มีเห็ดด้วย นี่พี่มาแล้ว
กะหล่ำ
พี่อโน พี่อโนจะกินผักไหมพี่อโนจะเก่งเหมือนน้องไหม
อ้าวพี่เอ็นกินถูเขียเหรอ
พี่โนก็กินผักด้วยค่ะ
อย่าง
อืม
เห็นไหมสองพี่น้อง
โอ้จิ๋ว หอม เข้า
ข้าวโพด
สองพี่น้อง พี่อโนกับน้องณิชา น้องณิชากินเหมือนขนมเลย กินผักเหมือนขนมเลย
บ่แซ่บจืด
เห็นไหมคะน้องกินเหมือนขนม กินเหมือนขนมเลย กินผัก
คิดว่า คือโกเลสโกมันมีแสงแดด
แล้วมีแสงแดด
ถ้าเลสโกออกแสงแดดได้ก็เลสโกก็กลายเป็นอาศูนย์ มันก็เรียกกัน
กินคนเดียวเลยนะคะ กินอย่างอร่อยอร่อย
อร่อยไหม
มาพี่มาพี่ อย่าไปใกล้เขา
อร่อยไหม
ฝากไลค์ฝากติดตามน้องณิชากกอกด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ฝากไลค์ด้วย
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
กด subscribe subscribe